วันนี้เรามาตำถั่วใส่หัวบักหอยกันนะคะ หัวบักหอยเชอรี่ค่ะ ตำแซ่บๆเลยจ้า ตำถั่ว หอมๆเลยนะคะ ว้าว นี่ค่ะ ก่อนอื่นเราไปทอดปลาก่อนนะคะ วันนี้เราทอดปลานิลจ้า ตอนทอดเราต้องตั้งกระทะให้มันร้อนก่อนนะคะ เราก็ใส่น้ำมันค่ะ ปลาเราจะไม่ติดกระทะค่ะ อันนี้หัวบักหอยเชอรี่นะคะ เราก็หั่นก่อนนะคะ แล้วค่อยเอาไปลวกนะคะ ข้าวเหนียวของเราก็กำลังจะได้ที่แล้วค่ะ นึ่งต่ออีกนิดนึงก็ได้แล้ว นี่ค่ะ ปลานิลของเรา เวลาทอดจะไม่ติดกระทะเลยนะคะ เพราะว่าเวลาเราทอดเราตั้งกระทะให้ร้อนก่อนค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไป ไม่ว่าจะทอดหมูทอดไก่ทอดปลานะคะ ถ้าเราตั้งกระทะให้ร้อน วอร์มน้ำมันให้ ให้กระทะเราร้อนก่อนค่ะ แล้วค่อยใส่น้ำมันลงไป พอน้ำมันร้อนเราก็ใส่ปลาใส่หมูลงไปได้เลยค่ะ จะไม่ติดกระทะเลยค่ะ วันนี้เรามีปลาทูกับปลานิลนะคะ อันนี้หัวบักหอยเชอรี่ค่ะ แล้วก็เอามาลวกอีกนิดนึงนะคะ เราจะตำถั่วกันจ้า นี่ค่ะ ใส่พริกลงไป ใส่กระเทียมลงไปก็ตำเลยค่ะ ตำให้พริกกับกระเทียมมันบุบๆนะคะ ใส่ถั่วลงไปจ้า เราจะตำแบบละเอียดก็ได้ ไม่ละเอียดก็ได้นะคะ ตำถั่วมันอยู่ที่ความพอใจของเราเนาะ ใครชอบแบบเคี้ยวกรุบๆกรับๆก็ตำไม่ต้องละเอียดค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บ ใส่น้ำปลาร้า ใส่เครื่องปรุงตามปกติของส้มตำเนาะ บีบมะนาวลงไปหอมเลยค่ะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ ตำถั่วง่ายๆเนาะ รสแซ่บ กินกับปลาทอด เป็นอะไรที่เข้ากันเข้ากันค่ะ ทานตอนไหนก็อร่อย ทานตอนเช้าก็อร่อย ตอนเที่ยงก็อร่อย ตอนดึกก็ยังอร่อยค่ะ ตำถั่วใส่หัวบักหอยนะคะ กับปลาทอดหอมๆ ข้าวเหนียวร้อนๆ เป็นอะไรที่อร่อยมากค่ะ ข้าวเหนียวเขี้ยวงูนุ่มหอมอร่อยค่ะ